ใช้เวลาประมาณ ชั่วโมงครึ่งนะฮะอำเภอควนกาหลงนะครับ
เรือนานเนี่ยก็มีเรื่องคุยเยอะ
ปากบาราวิวพอยต์นะครับ ริมทะเลนะฮะ เป็น ที่พักก็เหมือนในรูปนะฮะ ห้องนอนก็เป็นเตียงเดี่ยวน่าจะ queen size นะครับ สวัสดีครับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับเที่ยวตามเป้าครับสำหรับทริปที่ผ่านมานะครับเรา ขับมอเตอร์ไซค์นะครับจากสัตหีบไปเบตงนะฮะก็เป็นทริปใหญ่นะครับแล้วก็เป็นการเดินทางที่ ค่อนข้างยาวไกลนะฮะ แล้วก็ทริปนี้นะครับ เราก็ได้เริ่มเดินทางอีกครั้งนะครับซึ่งทริปเนี้ยเรา plan ไว้ว่าเราจะไปลุยฝั่งอันดามันนะครับโดยใช้ รถ เก๋งออฟโรดนะครับ เป็นรถที่ น่าจะไม่มีใครมีนะแล้วก็ไม่มีใครเหมือนด้วย ก็เดี๋ยวเราพักกินข้าวนะครับ ที่ปั๊มปตท.นะครับเดี๋ยวกินข้าวเสร็จแล้วนะครับแล้วก็เดินทางกันต่อนะครับเดี๋ยวกินข้าวแป๊บหนึ่ง
ทำเล่นกัน
ครับหลังจากที่เรา กินข้าวเสร็จนะครับ เราก็ขับรถ ต่อนะครับมาที่ สตูลนะครับโดย จุดหมายนะครับคือปากบารานะครับ ซึ่งเมื่อตอนบ่ายสองนะครับเราก็ ไปรับ เจติ๊กสมายนะครับที่สนามบินนานาชาติหาดใหญ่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 นะครับ
ใหญ่ ใหญ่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 
ก็ เป็น ลูกทริปที่ขาดไม่ได้นะครับในแต่ละทริปนะครับ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราขับรถต่อไปกันนะครับ เราเลี้ยวซ้ายไปสตูลนะครับ ถนนเส้น 406 นะครับไปสตูล วันนี้ก็ มีรถ เยอะพอสมควรนะครับเพราะว่าเป็นวันอาทิตย์นะครับ สำหรับ การเดินทางนะครับจาก สนามบินหาดใหญ่นะครับไปสตูลนะครับก็ ใช้เวลาประมาณ ชั่วโมงครึ่งนะฮะไม่ถึง2ชั่วโมงนะฮะ ก็เป็นจังหวัดใกล้เคียงนะครับของ สงขลานะครับเป็นจังหวัดติดต่อโดย เย็นนี้นะครับเราจะไปพักกันที่ปากบารานะครับโดยที่พักนะครับผมได้ จองไว้เรียบร้อยนะครับกับเว็บ Agoda นะครับซึ่งก็เป็น เว็บที่ ใช้จอง ที่พักนะฮะก็จองไว้เรียบร้อยแล้วก็ได้ทำการ โทรไป confirm นะครับที่พักเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยว ไปดูกันนะครับว่าที่พักจะ สวยหรือเปล่านะครับเดี๋ยวขับรถ ต่อไปนะครับ สำหรับการ ขับรถมาสตูลนะฮะเส้นนี้ก็เป็นครั้งแรกนะครับของผม ถนนที่ ขับอยู่นะครับเป็นถนน สี่เลนนะครับก็ ถนนเพิ่งทำเลยนะฮะซ้ายมือเป็นน้ำตก บริพัตรนะครับก็เป็น หนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวนะครับน้ำตกบริพัตรแต่เราก็ ไม่ได้แวะนะครับเพราะว่า จะยิงยาวไปที่
ปากปลาร้า
ปากบาราเลยนะครับ สตูลสงบสะอาดธรรมชาติบริสุทธิ์นะครับก็เป็นการ เข้าสู่จังหวัดสตูลนะครับ สองข้างทางก็จะมีร้านขาย
สละ
สละใช่ไหม
ใช่
ของฝากแล้วกันนะครับ ด้านหน้าก็มีน้ำตกเจ็ดคด
รถภูผาเพชร
ภูผาเพชร
อ่า
นะครับทางก็สวยดีนะครับ
โอ้ป่าไม้แบบ
แต่ก็ต้องระวังเรื่องของ ความปลอดภัยนะครับเรา ไม่เคยมาก็ ช้าไว้ก่อนนะครับปลอดภัยชัวร์ๆดีกว่า
ป่ามันคึ้มดีเนาะ
สตูลอีก31กิโลเมตรนะครับ แล้วเราก็เห็นป้าย ยินดีต้อนรับสู่จังหวัดสตูลนะครับ ถ้ำภูผาเพชรเกาะไข่ แสดงว่าถ้ำภูผาเพชรก็เป็นหนึ่งใน สถานที่ท่องเที่ยวนะครับที่ เป็นแลนด์มาร์คนะครับของจังหวัดสตูล มีนะครับมีตรงนี้ก็เป็นด่านตรวจ ความมั่นคงนะครับเพราะว่า ในเขตของ พื้นที่3จังหวัดแล้วก็พื้นที่ของภาคใต้นะครับ ที่ติดกับ ปัตตานียะลานราธิวาสนะครับในโซนนี้ก็จะ มีด่านความมั่นคงนะครับแต่ก็ไม่มีอะไรนะครับปกติดีนะครับเที่ยวได้ หายห่วงนะครับ อีก 2.5 กิโลเมตรนะครับ เราจะเลี้ยวขวานะครับ ไปใช้ถนนหมายเลข 4137 นะครับ แยกข้างหน้านะครับ 900 เมตร ถ้าตรงไปนะครับเป็นอำเภอควนโดนนะครับ แล้วก็เป็นสตูล เราจะเลี้ยวไปอำเภอควนกาหลงนะครับ เลี้ยวขวาเนี่ยมาแล้ว IF โทรมาแล้ว ยินดีต้อนรับสู่อุทยานธรณีโลกสตูลนะครับ AF โทรมา F โทรมา ในที่สุด ฟ้าครึ้มที่เราเห็นเมื่อกี้นะครับ ก็ได้แปลสภาพมาเป็นฝนเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ฝนตกแดดออกนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ เราไม่รีบใช้ความเร็ว แบบว่าชิวๆนะครับ อีกประมาณ 40 กิโลก็ถึงที่พักนะครับ เดี๋ยวไปเรื่อยๆดีกว่านะครับ ตอนนี้ฝนหยุดตกแล้วนะครับ แล้วก็เป็นช่วงสิ้นสุดนะครับถนน <laughs> ดีๆนะครับ ตอนนี้ก็เจอกับถนนที่กำลังก่อสร้างนะครับ มีการขยายเลนนะครับให้มากขึ้นนะครับ จากรถวิ่งสวนเลนเป็น 4 เลนนะครับ ก็ใครที่ผ่านมาทางนี้นะครับ ก็ต้องระมัดระวังนะครับ ยิ่งคนที่ไม่เคยเดินทางนะครับ ก็ควรจะใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับ อีก 500 เมตรนะครับ เราจะเลี้ยวขวานะครับ ซึ่งไม่รู้ไปไหนเหมือนกัน แต่ก็จุดหมายก็คือ ปากบารานะครับ ปากบารา ตรงนี้เรียกว่า
แยก
ทางแยกสวนเทศนะครับ ซึ่งขวามือก็ไปอำเภอละงูนะครับ ส่วนเลี้ยวซ้ายก็จะไปสตูลนะครับ เป็น
ตัวเมือง
แยกสวนเทศนะครับ เลยแยกสวนเทศนะครับ ถ้าไปละงูก็ใช้เวลาอีก 14 กิโลนะครับ ท่าเรือปากบารา
23
23 กิโลเมตรนะครับ ซึ่งทางที่เราเห็นอยู่ข้างหน้านะครับ ก็เป็นเส้นทางที่ไปสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ ที่
ที่เที่ยวเยอะมาก
เที่ยวเยอะนะฮะ
อุทยานแห่งชาติเกาะ เรียนราม
ที่ไม่ได้แวะเที่ยวไหนเพราะว่าเรา ออกมานะครับ ออกมาเย็นละก็คือเราออกจาก สนามบินก็
บ่ายสาม
ตีซะว่าบ่าย 3อ่ะ แล้วเราก็อยากจะ เข้าที่พักให้เร็วไว้ก่อนนะครับ ก็เลยไม่ได้แวะเที่ยวไหน แต่จริงๆแล้ว ใน ปฏิทินการท่องเที่ยวของจังหวัดสตูลก็มี แหล่งท่องเที่ยวเยอะนะครับ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยทางฝั่งอันดามันก็จะ ขึ้นชื่อในเรื่องของทะเลนะครับ ชายทะเลต่างๆ ซึ่งทริปนี้ก็ มี เด็ดๆนะครับ ทะเลเด็ดๆ เดี๋ยว ต้องไปคอยติดตามดูนะครับว่าทะเลที่เราจะไปเนี่ย ไปที่ไหนแล้วก็ ไปชมความงามด้วยกันนะครับ ว่ามันสวยงาม แค่ไหนนะครับ ข้างหน้านะครับ อีก 800 เมตรนะครับ เราจะเลี้ยว ซ้ายนะครับ ใช้ถนนหมายเลข 5080 นะครับ ไป ท่าเรือปากบารานะครับ ซึ่งเป็นจุดที่
จากเรา
คนจะ ขึ้นเรือนะฮะ ขึ้นเรือไป เกาะต่างๆนะครับ เยอะมากนะฮะ เกาะไข่ เกาะพีพี ใช่ไหม ไม่ใช่
ไม่ใช่
มั่ว นี่ครับ อุทยานชาติหมู่เกาะตะรุเตา เลี้ยวซ้ายตรงไหนวะ
นู่น
เอาข้างหน้าเหรอ
แยกหน้า
เอาเวนแล้ว นี่มันอะไรวะเนี่ย
ไอ้นี่มันลงปูน
เอาลงปูนเหรอ เอามั่ว เดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายตรงนี้นะฮะ เลี้ยวซ้ายมาแล้วนะครับ อุทยานชาติตะลุเตาหลีเป๊ะเกาะไข่ครับ สำหรับ ท่าเรือปากบารานะครับ ก็เป็นท่าเรือ หลักเลยครับที่ นักท่องเที่ยวนะครับใช้ในการ เดินทางนะครับ ในการขึ้นเรือไปเกาะหลีในเกาะหลีเป๊ะนะฮะ ไปเที่ยวหลีเป๊ะก็จะมาขึ้นที่ ปากบารานะครับ แล้วก็ไป เกาะ อีกเยอะแยะมากมายนะครับ บรรยายไม่หมด แต่ ที่ผมจะบอกก็คือผมไม่เคยมาเลย หลีเป๊ะก็ยังไม่เคยมานะครับ เอาเป็นว่าทริปหน้าดีกว่านะ เดี๋ยวเราค่อยไปหลีเป๊ะนะครับ ซึ่งช่วงนี้ก็ นักท่องเที่ยวก็เริ่มเยอะขึ้นนะฮะในช่วงของสงกรานต์ที่ผ่านมาก็ นักท่องเที่ยว ให้ความสนใจกับเกาะหลีเป๊ะแล้วก็เกาะพีพีนะครับ เราก็มาเที่ยว ชดเชยวันสงกรานต์นิดนึงนะครับ เดี๋ยว ขับรถ ต่ออีกสัก 20 นาทีก็น่าจะถึงที่พักนะครับ
ธรรมชา เอาเลย
มันมีเขตข้ามเวลา ทะเลแหวกสันมังกร
อ๋อ
ที่เที่ยวเยอะมากเลยนะ
เยอะ
นี่ไง บ้านปากบารานะครับบ้านปากบารา ก็ต้องระวังนิดนึงเพราะว่าคนก็จะ ขับรถแบบ
ชาวบ้านเขา
ชาวบ้านชาวช่องเขาอะ นะครับ
จะขับตาม
ขับรถกันแบบเหมือน
สไตล์บ้านเขา
ถนนสร้างเองอะ <laughs> ปากบาราอีก9 กิโลเมตรนะครับลุกนั่งสบายกินไวน์อร่อย
ก็คุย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 แบบไม่ได้เจอกันนานเนี่ยมันก็มีเรื่องคุยเยอะมันก็คุย
มัสยิดนะครับ
ให้ฟัง
ตรงบริเวณนี้นะครับเป็น
ตลาด
ตลาดนัดนะครับตลาดชุมชนนะครับซึ่ง รถก็จะติด
คนเยอะ
นิดหน่อยนะครับคนเยอะเป็นช่วงเย็นนะครับคนก็เริ่ม
ก็
จับจ่ายใช้สอยนะครับ
ก็ ใคร เกาะใต้
ใกล้ถึงแล้วนะครับ ซ้ายมือของเราตอนนี้นะครับเป็น
ทะเล
ทะเลอันดามันนะครับ เป็นชายทะเลนะครับ ก็ ไม่เคยมาเลยนะแถวนี้ผม ครั้งแรกนะครับที่มา ที่ฝั่งอันดามันแบบว่า มาเที่ยวนะฮะ
อืม
ที่ผ่านมาก็มาทำงานบ้างอะไรบ้างนะครับ แต่ครั้งนี้เราจะมาเที่ยวกันนะครับ
จอด เขามาจอดเดินเล่นกันนั่งเล่นกัน
ตอนนี้เรามาจอดอยู่ริมทางนะครับเป็น จุดชมวิวนะครับ ที่ สร้างขึ้นนะครับชื่อ ปากบาราวิวพอยต์นะครับเป็น รูปปั้นของปลา กระทงร่มกระทงเหี่ยวนะครับก็เป็นจุด เช็คอินนะฮะ ใครที่ผ่านไปผ่านมาก็สามารถที่จะ แวะถ่ายรูปได้นะครับเดี๋ยวเรา ถ่ายรูปเก็บไว้สักรูปนะครับ
มันเย็นแล้วด้วย
ใช่ แถวนี้ก็เป็น พวกร้านกาแฟโรงแรมนะครับเป็นร้าน
ร้านอาหาร
ริมทาง ก็อยู่ ริมทะเลนะฮะริมทะเลปากบาราเลย บาราบารา ถึงแล้วนะครับ บาราบารา ที่พัก บาราบารา
สินค่ะ
หมอพร้อมใช่ไหม
ใช่
หมอพร้อมต้องมี ตรวจโควิดก่อน ของผมก็จะมีนี่โควิด ที่พักนึกว่าประตูสไลด์ อ๋อที่พักก็ดีอยู่นะ โอ้ ก็ เป็น ที่พักก็เหมือนในรูปนะฮะ มีสระว่ายน้ำ เดี๋ยวไปดูในห้องนะฮะ
ใช่ค่ะ
ในห้อง
ถอดรองเท้าก่อนค่ะเดี๋ยวทรายติดเข้ามา
ทรายติดอ่ะ
ค่ะ
ต่อไปเป็นการเยี่ยมชมห้องนะครับห้องแรกที่เจอก็คือห้องน้ำนะฮะ มี โถส้วมอ่างล้างหน้าแล้วก็โซนของ ที่อาบน้ำนะครับ แล้วก็ตรง ส่วนนี้ก็เป็นห้องนอนนะครับ ห้องนอนก็เป็นเตียงเดี่ยวน่าจะ queen size นะครับแล้วก็ ตกแต่งหัวเตียง ดูน่ารักดีนะครับแล้วก็มีตู้เย็น
นี่ค่ะตู้เย็น
นะครับ ก็มี ผ้าเช็ดตัวมีแก้วน้ำที่แขวนผ้าก็โอเคนะ
ค่ะดูกระทัดรัด
กระทัดรัดดีมีทีวี แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นกระจก มีแอร์ด้วยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นพื้นที่ด้านหลัง ก็โดยรวมนะครับ โอเคนะครับห้องดีสะอาดนะครับ แล้วก็ตกแต่งได้ลงตัวนะครับ ถือว่า3ผ่านนะครับ เออ
โอ้มันเล็กเกินตัวหนังสือเดี๋ยวนี้ตายาว
เล็กเกิน เดี๋ยว
เออ เดี๋ยวนี้กลายเป็นคนสายตายาว
ตามวัย
<laughs> ตามวัย
ตอนนี้เรานั่งอยู่ที่ร้านฟ้าเหลืองซีฟู้ด ไม่ใช่ฟ้าใสฟ้าใสใช่ไหม
ฟ้าใส
ฟ้าใสซีฟู้ดนะครับ เมนูนี้คือ บรอกโคลีผัดกุ้งนะครับแล้วก็มี ปลากระพงผัดฉ่า แล้วก็ต้มส้มปลากระบอกนะครับ
ปลากระบอก
ที่ร้านฟ้าใสซีฟู้ดนะครับ กับ คุณติ๊ก
เจติ๊ก
ครัวคุณติ๊ก
อีกแล้วค่ะ
เอง
<laughs>
ก็แขก ไม่เยอะนะครับ ส่วนมากจะเป็นไทยกับอิสลาม ล้อเล่น ตอนนี้ก็ ดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้าไปแล้วนะครับ แสงตอนเย็นสวยมากเลยนะครับ กับข้าวพร้อมแล้ว ขอกินข้าวเย็นก่อนนะครับ แล้วก็ ไปที่พัก กระโดดน้ำสักหนึ่งตู้ม เพราะว่า หน้าห้องพักมีสระว่ายน้ำด้วยนะครับ ที่พักดีนะครับ แต่เสียอย่างเดียว ที่จอดรถไกลไปหน่อย
ที่จอดรถไกลไปหน่อย
คือมันไม่มีที่จอดรถที่โรงแรมนะครับ ก็ต้องเอารถไปจอดไกลไปนิดนึง แต่โดยภาพรวมก็โอเค เดี๋ยวขอกินข้าวก่อนนะครับ ก็อิ่มหนำสำราญเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ค่าข้าวเท่าไหร่นะ
660
660 บาทนะครับ กับข้าว 3 อย่าง แล้วก็ข้าว 2 จานนะครับ ที่ ร้านฟ้าใสซีฟู้ดนะครับ เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวกลับ ที่พักนะครับ เพราะว่าเราสามารถจะ เล่นน้ำได้นะฮะถึง 3 ทุ่ม เดี๋ยวไปที่พักกันนะครับ ฟ้าใสซีฟู้ด ใช่เลย
อืม
ถึงที่พักแล้วครับ มีสระว่ายน้ำ <coughs> มีสระว่ายน้ำให้เล่นด้วย โคตรชิลอะ
อืม
ก็สามารถเล่นน้ำได้ถึง 3 ทุ่มนะครับ ทำไมหน้าดำอย่างวะ
หน้ามืด
<laughs> หน้ามืด เล่นน้ำได้ถึง 3 ทุ่มนะครับ ที่พัก พร้อมกับสระว่ายน้ำหน้าห้อง แจ๋ว
เราออกจากห้องมาลงสระได้เลยไง
มีปลักด้วย <laughs> มีวาฬตัวหนึ่งลอยว่ายน้ำมา